พ่อใหญ่เท่าใดล่ะนี่ แปดสิบกว่าเท่าใด เออเกิดปีมะโรงติ ผมเกิดปีมะเสงเป็นน้องอ้ายอยู่ปีหนึ่ง แปดสิบสาม แต่ผมยังฟื้นฟังได้อยู่ได้ <laughs> เออ ย้อนหยังละติ หนึ่งอาหารการกินนี่ครับ เป็นเรื่องสำคัญ เฮาสิผมสิบ่กิน ไอ้เนื้อแล้วเดี๋ยวนี้เนื้องัวเนื้อหมูเศร้ากินแล้ว หันมากินปลา เอาโบราณเพิ่นว่าได้ครับกินข้าวเป็นหลักกินผักเป็นยากินปลาเป็นอาหารเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่างเศร้ามีแห้ง โบราณเพิ่นว่าจังซั่น เศร้ามีแห้งจังไดวะติเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ให้มันม่วนซื่น ต่างออกต่างพักผ่อน เออผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเฮ็ดจังซั่นเลยครับตำหูต่างเศร้ามีแห้งเข็นฝ่ายต่างเศร้ามีแห้งแกะขี้ไหมต่างเศร้ามีแห้ง ไปให้ไปเอ่อคุ ขุดไม้ง่ายสวนต่างเศร้ามีแห้งเป็นการออกกำลังไปในโตเฮ็ดเวียกต่างการออกกำลัง ผมก็ถือคติแนวนั้นล่ะ กินปลาเป็นหลักครับกินปลาเป็นอาหารพื้นแต่ว่าทุกคาบต้องมีผัก ให้หาผักมากินทุกคาบเด้อครับผักนี่แหละครับมันเฮ็ดเป็นยาผักสุแนวมันเป็นยาหมด คันอยากสิฮู้ว่าผักแนวใดให้สรรพคุณทางใดนี่ให้ซิมเบิ่ง คันมีรสหวานแสดงว่ามันบำรุงหัวใจ เออ กระตุ้นให้เกิดการให้น้ำลายออกดีรสสม มันสิเป็นยาภาคเอ่อเกี่ยวกับ บำรุงให้ไขมันมันละลาย ครับบำรุงร่างกาย อันนี้ผักแต่ละแนวเป็นยาหมดเพราะฉะนั้นการกินผักคือการกินยา ครับ ผมอายุยืน อายุหลายเติบนี่บ่เคย ตั้งแต่เป็นบ่าวมาบ่เคยเข้าโรงพยาบาลว่าตั้งซื่อๆนี่ล่ะ เข้าอย่างเดียวคือไปเฮ็ดแขวอืม แขวถอดออกได้ <laughs> ไปเฮ็ดแขวเท่านั้นแหละนอกนั้นบ่ได้ไปหยังเลยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ฉีดยาบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยย้อนนี่แหละครับถือฮีตข้อบ้านเมืองเฮาเก่าแก่นี่แหละ กกไม้ทุกแนวเนี่ยครับคันเฮาศึกษาค้นคว้ามันที่ฮู้จักว่ามันมีสรรพคุณในการรักษาโรคแต่ละแนวแต่ละแนว ผมเขียนเป็นตำราไว้อยู่นะครับเออแต่ว่าบ่มีเงินสิพิมพ์ไว้ <laughs> ที่ขอเงินองค์กรใดผู้มาพิมพ์หนังสือแจกเกี่ยวกับกกไม้ที่อยู่เอ่อกับ บ้านกับเฮียนเฮานี่มันเป็นยาแนวใด เออกกข้าวเป็นยาแนวใดกกม่วงเป็นยาแนวใดกกโพนี่เป็นยาแนวใดกกกระหนวนเป็นยาแนวใดเขียนไว้ ครับแล้วก็ ขันเฮาเห็นว่ากกไม้ทุกแนวนี่มันเป็นมีคุณค่าในการรักษาชีวิตเฮาได้เฮาสิแพงเฮาสิหักเฮาสิบ่ตัดกกไม้กกนั่นเลยแม่นบ่ นี่แหละครับการปลูกฝัง ให้คนรักกกไม้นี่ต้องให้ฮู้ว่าสรรพคุณของกกไม้นี่มันมีคุณสมบัติแนวใดแน่ คันเฮาบอกให้ลูกหลานฮู้จักเรื่องหมู่นี้เฮาสิซอยกัน นะครับซอยกันรักษากกไม้ได้ เพราะฉะนั้น ที่รัฐบาลเขาเอามาปลูกป่าปีละหลายหลายล้านนั่นผมว่ามันบ่แม่นการปลูกเด้ มันเป็นการฝัง เอากกไม้กล้าไม้ไม้คนฝังนี่นะ คันปลูกนี่มันต้องเบิ่งต้องแยงต้องหดน้ำต้องดูแลจังสิเอิ้นว่าปลูกแม่นบ่ แต่อันนี้ไปฝังแล้วแล้วเลย มันก็บ่ยังแล้วกกไม้ แม่นบ่ล่ะปลูกมาห้าสิบปีแล้วก็ยังซ้ำเก่า ซ้ำมันหมดไปหลายกว่าเก่า แต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี่ภาคอีสานนี่เขาเคยมีเอ่อป่าไม้อยู่ประมาณสี่แสนไร่เป็นวางสั่นเขาสำรวจเดี๋ยวนี้เหลือพอพอ พัน กระย้อนนี่แหละครับเนี่ยในทุนป่าไม้บ้านเฮานี่มันดับหนึ่งอันแรกที่เดียวกกไม้ใหญ่ลงเลื่อยมัดตัดไปหมด ขั้นแรก ขั้นที่สอง ไม่น้อย ลงเกียร์ โรงงานเกียร์มัดตัดหมด ปลาเฮา ดับย้อนลงต้มเกียร์ ต้นน้อยต้นเล็กตัดหมดเอาไปขายให้โรงเกียร์นี่แหละ อันที่สองอันที่สามก็คือเอาเห็ดไทยเชิงเดียว ถางปลาเห็ดมันปลูกมัน ถางปลาปลูกอ้อย ซึ่งคนรวยแท้ๆว่าแม่นนะผู้เห็ด รวยแท้ๆคือได้ทุน ผู้เขามาซื้อไป อ้อยเขาก็เขาปลูกสิตายนี่แต่กำไรบ่พอพันเลย ปีหนึ่งก็อ้อยนี่เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือน ช่วยสิได้มันก็คือกันแปดเก้าเดือนมันจะสิเป็นหัวใหญ่เออ เสร็จแล้วเฮาลงทุนลงแห้ง แต่ว่าคนที่ได้กำไรที่สุดหลายก็มูนั่นคือพวกโรงงานต่างๆที่มารับซื้อจากเฮาไป เฮาเอาอ้อยไปขายนี่บ่ได้ขายมือนี่นะครับไปนอนคืนอยู่อีกสามมือเขาคิ้ว คนจัดหัวคิ้วบ่ได้ปลูกมันได้กินเปอร์เซ็นต์ซื่อๆนี่แหละครับ มันเอาเปรียบเฮา เฮาลงแห้งสิตาย ลงทุนสิตายแต่ว่าคนที่มันได้อีหลีนี่พวกนายนาขายเป็นเอ่อจัดคิ้วเขาไปสั่งในโรงงานโรงงานก็กินอีก เนี่ย เพิ่นว่านึงไงเพิ่นว่าเรื่องน้ำมันเนาะ ภาคอีสานเฮานี่มีน้ำมันเกือบทุกจังหวัดว่าขั้วแมนที่เขามีข้อมูลใหม่ๆเกิดขึ้นมานี่ภาคอีสานนี่เป็นแหล่งน้ำมันอย่างมหาศาลและเป็นน้ำมันที่บริสุทธิ์อย่างเพิ่นว่าเนี่ยนะ มันกันนิดเดียวก็ได้ น้ำมันเกรดเอแล้ว อืม แต่ว่าเฮา มีน้ำมันเฮา เจาะน้ำมันขึ้นมาได้ เฮาบ่แม่นคนไทยเป็นผู้เจาะบริษัทอื่นๆผุนมาเจาะ นะต่างประเทศผุนมาเจาะแต่เขาก็เอาไปขายเอาไปกันขาย เออแล้วคนเจ้าของบ้านเจ้าของเฮียนี่ได้อีหยัง เฮาบ่ได้อีหยังไหมครับมีแต่สิกินเฮาแทนที่เฮาสิได้ซื้อน้ำมันถูกจังเพิ่นว่านั่น ครับได้ซื้อน้ำมันแพงกว่าเพื่อ ประเทศประเทศใกล้เคียงหมดทุกประเทศอืมนี่แหละครับ มันเป็นย้อนอีหยังครับ ลองวิเคราะห์กันเบิ่งเป็นย้อนเฮานี่แหละครับ บ่ หักคอกัน บ่หักคอกันยังไงคือบ่หักที่เจ้าของเนี่ยนะผมว่าเฮาหักที่เจ้าของเกินไปคนแม่เจ้าของผู้ใดก็หักดอก เนี่ยชีวิตไผไผก็หักแต่ว่า ควรสิหักผู้อื่นนำหักบ้านหักเมืองหักพี่หักน้อง เออเบิ่งแยงตุ่ม หักแพงกัน เออเวลานี้ไทยสารคามจัดตั้งเหตุโครงการ เรียกเขาเอิ้นว่าโครงการฮักแพงเบิ่งแยงคนสารคามขึ้นมาแล้วเขาสิมีองค์กรทั้งหน่วยราชการสองสามหน่วยโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเอ่อมาซอยกันสาธารณสุขนะครับแล้วก็มีองค์กร เกษตรทั้งเลือกองค์กร ชมรมภูมิปัญญาอีสาน แล้วก็องค์กร เยาวชน หาองค์กรนี่มาเฮ็ดเวียกนำกันเพื่อสิซอยขับเคลื่อนให้พี่น้องตามหมู่บ้านตามตำบลต่างๆเกิดความหวงแหนรักบ้านเมืองของเจ้าของ จังหวัดสารคามโดยเฉพาะเนี่ยครับ ผมสิว่าให้ฟังว่ามันเป็นเมืองโบราณที่เคยมีความรุ่งหุ่งเฮืองสูงสุด มีเทคโนโลยีสูงสุดมาแล้วในอดีตตั้งแต่สามสี่พันปี เพราะไม่ธรรมดาเด้ครับเป็นอย่างจังว่าจังสั้นมีตัวอย่างไปเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดี๋ยวนี้ เฮามีซาก ขี้เหล็กเขาเอิ้นว่าก้อนขี้ขางแม่นบ่ เออกองอยู่มหาศาลกว้างยี่สิบห้าไร่สูงจากพื้นดินประมาณสิบสองเมตร อยู่บ้านหนองสะพังอำเภอโกสุมพิสัยเนี่ย เวลานี่เพิ่นพระเพิ่นไปปลูกวัดไปเฮ็ดวัดอยู่ทั้งนั้นเอาดินมาถมหัวให้มันเพียงกันแล้วก็ ปลูกศาลาปลูกโรงธรรมขึ้นอยู่ วัดนั่นเป็นวัดแล้ววัดอรัญอะไรอย่าง บ่บ่แม่นอรัญญิกาวัดเอ่อวัด ยังไงนี่แหละวัดหลังโรงเรียนหนองสะพังหลังสภาตำบลหัวใหญ่ ไปเบิ้งมองกันสิเห็นก้อนขี้ขาง สูงขนาดนี้สิบสองเมตรกว้าง ยี่สิบห้าไร่นี่ มันสิเป็นโรงงานถลุงเหล็ก ที่ใหญ่ซ้ำใด โรงงานถลุงเหล็กนี่เป็นยุคประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว
ครับผมครับผม
แสดงว่าคนที่อยู่ในเมืองสารคามนี่ มันมีภูมิปัญญาสูงมีเทคโนโลยีสูงสมัยใหม่ก็เอิ้นเทคโนโลยีเนาะ เพิ่นฮู้ได้ยังไงว่าดินหมองใดมันมีเหล็ก ดินหมองใดมีตะกั่วดินหมองใดมีทองคำ เพิ่นเอามาต้มมากันมากรองนี่ เพิ่นฮู้ได้ยังไง มันมีตำบลหนองเหล็ก อยู่อำเภอโกสุมเนี่ยใกล้ๆกับตำบลขวใหญ่นี่ เอิ้นว่าตำบลหนองเหล็กเพิ่นไปเอาดินอยู่บ้านหนองเหล็กนั่นแหละมาต้มอยู่บ้านหนองสะพัง ตำบลขวใหญ่ คนโบราณเพิ่นฮู้ได้ยังไงว่า สิเอาไม้อันไหนมาต้มมาใส่ไฟให้มันเกิดความร้อนถึงหกร้อย องศาเซลเซียส การสิถลุงเอาเหล็กออกมาได้ต้องใช้ความร้อนอย่างสูงนะครับร้อยองศานี่บ่ บ่ร้อยสองร้อยนี่ มันสิบ่ออก ต้องใช้ความร้อนถึงหกร้อยไม่แนวใด จะเอามาเป็นทานเป็นเตาเอาเป็นเสื้อไฟ ให้เกิดความร้อนถึงหกร้อย แสดงว่าเพิ่นยอดเยี่ยมเด้ครับปัญญาเพิ่นสมัยตะกี้ แล้วเพิ่นเอา หลังจากมันเดือดหกร้อยแล้วเพิ่นก็มันสิเกิดฟองเกิดตะกอนขึ้น แต่ว่าการที่สิเอาขี้ดินมาต้มนี่แค่จังไดยังสิแยก ขี้ดินขี้ฝอยออกจากเนื้อเหล็กได้ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ คนสารคามเฮาเนี่ยครับ แต่สมัยโบราณครับขอบพระคุณ นี่แหละเพิ่นฮู้ได้ยังไงว่าสิเอาแนวใดใส่ไปในกระทะ มันจังสิแยกตะกอนออกจากขี้เหล็กได้ เหล็กโลหะหนักต่างๆสินอนก้นกระทะแล้วก็สิมีขี้ฝอยขี้ขยะลอยขึ้นไป เออต้องมีแนวไปใส่ในอันเฮายังเฮียนบ่ทันฮอดอยู่ว่าแต่เก่ามันบ่มีสารเคมีดอกมีแต่เครื่องไม้เครื่องไหลหากไม้หากไหลนี่แหละเอาใส่ไปผมคือเชื่อว่าจังสั้นเนาะอันนี้ก็บ่ได้ วิเคราะห์วิจัยคักดอกแต่ว่าเชื่อว่าน่าสิเป็นแบบนั้น เพราะว่าสมัยกี้มันบ่มีสารเคมีมีแต่ ของจากธรรมชาติเอามาใส่ เนี่ยพอมัน เอ่อเป็นฟองลอยขึ้นเป็นตะเอ่อเป็นเขาเรียกว่าตะกันเหล็กขี้เหล็กนี่มันลอยขึ้น นะครับโลหะหนักที่มันเป็นเหล็กมันก็นอนก้นกระทะเขาสิตักเอาฟองไอ้ ฟองที่มันลอยขึ้นนี่ไปกองไว้ยุทง นี่แหละมองที่เขาเอา ไอ้ขี้เหล็กที่มันเป็นฟองไปตักออกไปกองนั่นแหละเพราะมันถือออกซิเจนถืออากาศมันแข็งโตกลายเป็นก้อนขี้ขาง นี่แหละเป็นอนุสรณ์ให้เขาเห็นอยู่ซุมือนี่อยู่วัด มัชฌิมารามวัดใดวัดวัดมัชฌิมารามอืมหลังโรงเรียนเอ่อบ้านหนองสะพัง นั่นแหละมองนั่นแหละ ไปเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดี๋ยวนี้ว่ามีก้อนที่ขางอยู่ เออ แล้วอีกมองนึงที่เขากลายไปกลายมาเห็นอยู่แต่บ่สังเกตถ้าไปบ้านไผ่นี่ นั่งรถไปนี่สุดแดนสารคามไปมันสิมีตำบลเอ่อบ้าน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  บ้านผู้เหล็กนั่นแหละนั่นแหละอีกมองหนึ่งโรงงานตะหนุงเหล็กแต่มองหันมันน้อยกว่า น้อยกว่าบ้าน หนองสะพัง กับมีมี มีกองกี่เหล็กหน่อยกว่าก็แสดงว่าโรงงานของบ้านหนองสะพังเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุด นะครับนี่มันแสดงถึงภูมิปัญญาของคนอีสานแต่ดั้งแต่เดิม คนสารคามมองนี่ละ บรรพบุรุษของเฮานี่ละเป็นผู้เฉลียวฉลาด เพราะฉะนั้นเฮาควรภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกสารคามมาอยู่เมืองสารคาม นะครับ ไปใส่ไอ้คุยรถ ผมคนสารคาม ว่าท่านคุยรถ เพราะว่าเฮาภูมิใจได้บรรบรรพบุรุษของเฮาเก่ง นะฮะ แล้วเมืองโบราณที่มันมีอายุสูงสุดนี่พ่อแม่บ้านเชียงนะครับที่เฮาขุดค้นกรมศิลปากรมา สำรวจแล้ว บ้านเชียงเหียนเนี่ย เขาขุดเจาะไป กว้างหกเมตรยาวสิบสองเมตรขุดลงไปเพราะไม่นำมากอบมากก ทวนทวนเลยเขาที่เอาแปรงคาด กวดนาดิน ครับกวดนาดินแล้วก็เอาตะแกรงมาลอนฮอน เอา ให้เห็นว่ามันมีเศษโลหะเศษที่อย่างที่เป็นหลักฐานได้เขาก็เก็บไว้ เขาสิค่อยๆเฮ็ดไปจนกระทั่งลึกหกเมตร ดร.อัม ดร.อัมพันธ์กิจงาม เอ่อผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีของกรมศิลปากร เพิ่นเป็นผู้มาสำรวจวางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ อยู่บ้านพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอียงเอ่ออยู่บ้านเนาะเชียงเหียนเนี่ย เดินบ้านเพิ่นน่ะขุดเพิ่นให้ขุด เอ่อที่ลูกสาวเพิ่นเป็นเกษตรอำเภอเมืองมหาสารคาม พ่อใหญ่แล้วเสียไว้ฟังไว้ไว้เนี่ยเก้าสิบสามปีคือกัน นี่แหละขุดลงไปปรากฏว่า เขาให้ ข้อสังเกตว่าเมืองเชียงเหียนนี่เคยมีคนอยู่มาแล้วสิบเอ็ดยุค สิบเอ็ดยุคเด้อครับ แต่ละยุคนี่เพิ่นว่ามันห่างกันประมาณห้าร้อยปี ลองคูณมึงดู สิบเอ็ดคูณห้า ได้ห้าสิบห้าเติมศูนย์ไปสองศูนย์ห้าพันห้าร้อยปีบ้านเชียงมันห้าพันปีหนึ่งแล้วก็ขาดช่วงไปพันปี บ่มีคนอยู่ตลอด เขาผมไปเบิ่งแล้วบ้านเชียงอุดร มันบ่มีโบราณวัตถุหลายหลากหลายคือจังซี่แต่ว่าเขาได้เป็น มรดกโลกแล้วเพราะว่าก็ไปพ่อพุ่นก่อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จปีเก้าสาม สองสี่เก้าสามไปเสด็จเพิ่นก็เลย ขอให้เป็น มรดกโลก เชียงเหียนบ้านเฮานี่สามารถเป็นมรดกโลกได้ เฮาสามารถสิเฮ็ดพิพิธภัณฑ์ คนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ให้ชาวโลกเบิ่งได้ เฮ็ดจังไดวะติ ผมสิเชิญ ดอกเตอร์อำพันธ์จิตงามดอกเตอร์พิสิทธิ์เจริญวงศ์นักโบราณคดีของกรมศิลปากรที่มาสำรวจเมืองสารคามเมืองสารคามทั้งจังหวัดนี่มีเมืองโบราณอยู่สามสิบหกเมือง เพราะมันหน่อยๆนะครับสามสิบหกเมืองแล้วเมืองที่ใหญ่ที่สุด <laughs> อยากให้สนุกแล้ว
ตรงนั้น นิดหนึ่งอยากจะให้ พาญาติพี่น้องทานข้าวเสียก่อนแล้วค่อยมาคุยต่ออย่าเพิ่งกลับเพราะว่าเหตุผลนี้ ในส่วนหนึ่งก็คือจะวาดภาพให้ฟรีเฉพาะวันนี้วันหน้าจะได้จ้างฉะนั้นพี่น้องกินข้าวแล้วสักวันมาฟังประสาทอีกมาวาดภาพพี่
เนี่ยแหละมันเป็นสิเป็นอย่างนั้นเราสรุปง่ายๆก่อนว่า เมืองสารคามนี่เป็นเมืองโบราณที่เคยรุ่งเรืองมาแล้วในอดีต มีเมืองโบราณที่ใหญ่ที่สุดในอีสานสุวรรณภูมินี่คือเมืองนครจำปาสี อยู่อำเภอนาดูน เมืองนี้กว้างสองกิโลยาวสี่กิโลมีคู่น้อมคู่น้ำอ้อมสองชั้น เมืองใหญ่สำไหนสองกิโลกว้างสองกิโลยาวสี่กิโลมัน ใหญ่กว่าเมืองสารคามเดี๋ยวนี้อีก ครับ แล้วกับเมืองที่มี เอ่อ มีคนอยู่โดนที่สุดคือบ้านเชียงเหียนเฮาสามารถที่จะเอาเชิญสองท่านนี่มาเว้าแล้วเฮาให้ให้เพิ่นวาดภาพให้เฮาฟังว่าคนแต่ละยุคสิบเอ็ดยุคนี่มีความเป็นอยู่แตกต่างกันจังได เขากินแนวใดยุคสิบเอ็ดพันห้าร้อยปีกินข้าวแนวใดกินอาหารแนวใดนุ่งผ้าบ่หรือว่าแต่งตัวแบบใด มีเฮียนซ่านแบบใดมีเขามีความเชื่อแบบใดให้นักโบราณคดีเขามาเว่าให้ฟังเขาให้ให้เขามาวาดภาพให้เขาฟัง สิบเอ็ดยุคให้เขาวาดภาพให้แล้วเขาไปปั้นหุ่น หุ่นแต่ละยุคให้คนเห็นว่าเนี่ยคนยุคห้าพันห้าร้อยปีนี่มีคนเป็นอยู่แบบนี้เด้ออืมนุ่งผ้าเตียวหรือบ่นุ่งผ้ากับพ่จักละเออกินแนวนี้เออเฮียนสร้างก็อยู่แบบนี้ละเนี่ย คนยุคห้าพันปีเป็นแบบนี้ละ ยุค สี่พันห้าร้อย ปีเป็นแบบนี้ เนี่ยผมว่าบ่ทันมีพิพิธภัณฑ์ใดในโลก ที่แสดงให้เห็นถึงชีวิตของคนโบราณแบบนี้ เมืองสารคามสิดังขันเฮาเฮ็ดได้ นี่แหละครับผมขอสรุปว่าบ้านเฮานี่เป็นบ้านที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาแต่อดีตเพราะฉะนั้นให้เฮาฮักกันเออ ให้รักษาบ้านรักษาเมืองไว้เป็นให้เป็นสมบัติของลูกหลานฝากไว้อันหนึ่งที่ดินนี่ เป็นสมบัติที่มีค่าสูงสุดของคนเด้อ พี่น้องซื้อทองมันยังมีขึ้นมีลง พี่น้องซื้อรถมีแต่รถ ซื้อมือนี้ก็รถมือนี้ละสมซื้ออีหลีรถเนี่ย เออรถมือนี้ละราคาแต่ว่าซื้อขี้ดินนี่ซื้อมือนี้ขึ้นมือนี้เปลี่ยนมือขึ้น เออมือนี้ซื้อสองแสนมือต่อไปต้องขายละสามแสนขึ้นมีแต่ขึ้นว่ามีลงเป็นอย่างต้องขึ้นเพราะว่าคนมันหลายขึ้น มันญาติที่อยู่กันนี่ เพราะฉะนั้นสมบัติที่ มีค่าที่สุดคือขี้ดินรักษาไว้ให้ลูกให้หลานเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ